สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุม สวัสดีค่ะ เอายังเหลืออยู่หรอ
เหลืออยู่แม่
เหลือเยอะไหม
เหลืออยู่ค่ะ
ว้าวยังเหลือเยอะอยู่เลย มากินกันเด้อขนมปังเราหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
ขนาดสั่งพิเศษแล้วนะเนี่ย
อันนี้ของแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องป้าเขาจะไปญาติสารเข้าไปนางถาป้าน้อง
ขอบคุณค่ะ เอา
อันนี้ดีมาถือไปตัวได้นี่
พ่อ คือมานั่งถ่ายอีหยัง
สวัสดีครับ
อิ่มไป
โอ้ยนั่งขายไอติม
อิ่มไปนี่
ว่าท่านนี่อิ่มอยู่กินอยู่นี่
กินหลายๆพ่อกินหลายๆ
ว่าขายไอติมไหนเขาก็บ่เสียไหม
เอา
เขาก็ว่าไอติม
เขาคือบ่เสีย
ของเอิ้นพี่นั่นพี่นี่คือเก่าอยู่ของพี่สาวโคราชครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวโคราชเด้อ
แม่
เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำๆรวยๆครับ
เพิ่นบ่อยากได้ร่ำๆรวยๆเพิ่นอยากได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากกว่า
เพิ่น เอาครับปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะขอบคุณพ่อหานะคะ เบิ่งบรรยากาศลูกๆกำลังหากับข้าวกับน้ำกินครับพี่น้องคะอันนี้อะไรอ่ะ
ผัดกะเพรา
ผัดกระเพรา จากฝีมือแม่เจ้ยนะคะอันนี้ก็กำลังผัดอยู่นะคะพี่น้องค่ะ หน้าตาเอาคือหอมแท้หมอนี่
หอมซุมื้อนั่นล่ะ
จักแล้วขอบ่ได้เข้ามาจักเที่ย
แล้วมา
ตอนเฮ็ด เฮ็ดแล้วจังเข้ามาแหม
วางกันสิ
แม่นจ้ะเฮ็ดแล้วจังเห็นอยู่ในหม้อยังมาตักกินโลดแม่แม่
เจ็ดแม่อ่อนนี้
แก๊สออนติ สิสุกให้บ่ล่ะ
บ่สุกจังไหน บ่สุกจังไหน
เอามื้อนี้มีข้าวต้มบ่รอบดึก
มีค่ะมีซุมื้อจ้าเมื่อคืนนี่กับมี
นานเห็นบ่ มีข้าวต้มรอบดึกจ้าพี่น้องเฮา
มีข้าวต้มผู้ชายจ้ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
ตำบักหุ่งครับแม่
ตำบักหุ่งอิหยัง
ตำบักหุ่งให้พี่นุบลครับ
อุ้ยคือเป็นตาเข้มแท้ลูก
บ่เข้มดอกแม่
มาใส่ชูรสล่ะเอามาใส่ปลาแดกหลายแท้ ปาดพระเอกตำบักหุ่ง
กินได้บ่พูดครับ
อาคือตามเป็น อามักตำติ
ครับแม่มักตำต่อ
อีหลีล่ะ
ครับ
โอ้ ไปดอกสัญญาณ พระเอกอามักตำ
แม่ยายปัด
โอ้ยได้อะไรกินคะส้มตำน่าอร่อยจัง
หมวกสีดำแบบไหนเอ่ย
อันนี้ไม่รู้ผัดอะไรคะ
ผัดกะเพรา
ไม่รู้มันไปดูอยู่เที่ยงเสียง
ผัดกะเพรามะเขือใส่วุ้นเส้น
ใส่เต้าเจี้ยว
กะเพรารวมมิตรไหม
ใส่เต้าเจี้ยว
รวมทุกอย่างเลย หึ
ใส่เต้าเจี้ยวด้วย
ผัดกะเพรารวม
เอาเหรอ
ค่ะ ก็
กะเพรารวมค่ะ
เลยไม่แน่ใจว่าผัดอะไร
กะเพรารวม แซ่บบอ
แซ่บอยู่ค่ะพี่
แซ่บภาษากินเพื่ออยู่นะคะเด้อ
โอ้ยต้องกินค่ะ เพราะว่า
แมนค่ะถ้าบ่กินนะ
แม่นมีกินบ่มีกินก็คือมันต้องกินค่ะเพราะว่าต้องซ้อมเต้นแล้วก็ซ้อมดึก
ซ้อมดึก ซ้อมดึก ลูกน้ำ
ยุ่งแล้วค่ะ
ฮะ
ยุงร้ายไปนะ
ยุงลายติเอาลูกน้ำไปใส่
เมียอีลาเต้ค่ะ
โอ้ลูกน้ำอยู่ศิลปินยุงลายอยู่นี่ เลิศ
เอาคือได้ยินข่าวว่าจะหลอกไปอยู่นงยุ่งทอง
แม่ม
คือเห็น อยู่
เห็นไม่เจอ
วันนี้ทำไมเห็น ใช่เห็นอยู่นี่นะ เปิดประเด็นนะ
<laughs> อะไรคืออะไรคืออะไรยังไง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ได้ยินข่าวไว้ว่า
เอ้ย
น้องกระลอกไปอยู่
วืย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 บ่เว้านำเด้อ
นอยอค่ะ
บ่เว้านำเด้อบ่น้ำเด้อ เอ้านึกว่ามันกลับไปแล้ว ฮะ กลับบ้านแล้ว จักแล้วหนูบ่เห็นเนาะหนูว่ามันกลับไปแล้ว ยังอยู่ค่ะยังอยู่
แดนนอยอทางว่าบอก
สวัสดีครับผม
มุกตำแหน่งโอ้แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกตำแหน่งอะไรลูก
กำลังไลฟ์สดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี FC น้องโอเอนะคะส่งทักทายค่ะเบื้องนี้เข้าให้แม่
ค่ะ ค่ะ โอ้
อันแม่ว่า
มันยังเต็มไม่เต็มมืออยู่
เบิ้ง อันน้ำแม่ก็ได้กิน
ค่ะ
อันนี้คันบ่กินลูกก็ตักให้
ไม่ได้นะต้องกินนะ
ลูกตักให้แม่ก็เลยสิได้กินไอศกรีมก็เลยถือไว้จังซี่
เมื่อคืนแมวอีเปียวอีสานมางานเดี๋ยวไปเนาะ
ฮะ มันคือบ่
<laughs> มันวนคือกันแต่ว่าคนละสีค่ะ
แม่นบ่ เสื้อตัวนี้พี่สาวโคราชซื้อให้แม่ด้วยนี่
อ๋อพี่สาวโคราชใจดีจังเลย
ใช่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 ไม่ได้จากพี่สาวโคราช
พี่สาวโคราชยังไม่จาก
ไปซ้าย ฮะ
ของอยู่บ้านนี่หว่านะ
ไปเอาของอยู่บ้านจักบาท
เอาของจักบาท
ขอ 10 บาทแน่
โอ้บ่มี
<laughs>
พ่อบาทเลยตอนนี้
จักบาทว่าขอ10 บาทว่าบ่มีจักบาท
เออ บ่มีจักบาทเลยตอนนี้
ว่าดีแท้
เงียบครับเงียบเนี่ย
อ๋อ
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋ลูกสาวโอ้ได้กินแล้วเหรอขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยมา
ขอบคุณค่ะพี่สาวโคราชขอให้พี่มันมันในเฮงนี้ด้วยเด้อจ้ะ
ขอบคุณ
ขอให้ได้เงินขึ้นไป2 ล้าน8 ล้านเด้อจ้ะสาธุ
เบ ยน้องเจมส์กินข้าวยัง กินกับอะไรครับ
กินกับข้าวผัด
กินไอศครีมยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปตักไปกินอีกนะกินเยอะๆจากพี่สาวโคราช
อิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวว่าสิคืน <laughs> ขอบคุณพี่สาวโคราชเนี่ยค่ะ
บ่ขึ้นดอก ครับผมบ๊ายบายครับ พ่อหน่าน้อย
สวัสดีค่ะ
จะกินไอศครีมยัง
บอค่ะ
ไอศครีมจากพี่สาวโคราชไหม
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิไปกินค่ะ เดี๋ยวไปกิน
ค่ะอยู่ในโรเต็มเลย ไอศครีมจากพี่สาวโคราชค่ะป้าป๋าไปกินไอศครีมเลย
อยู่ในบ้านแหละ
ฮะ กินไอศครีมใช่
ไอศครีม ผมกินของหวานมาเปลี่ยน
กินเป็นไหมไอศครีมอ่ะ
ผมพ่อหวานอยู่แล้ว
โอ้โอ้พ่อมดขึ้นบ้านเยอะเลย
พ่อไม่กินหวานหรอก
มดขึ้นบ้านเลยพ่อ
จริง
เออมดขึ้นบ้านเลยหวานอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้พ่อรูปหอม บรรยากาศทั่วไปครับพี่น้องครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศทั่วไปนะคะ เอ้า แม่ปลวก
บ่มาแล้วแต่ว่า เอ้า ก็คือบ่ออกจากกลุ่มครัวเพิ่นว่า
ผู้ใดที่ล่างผู้ใดล่างแล้วแบบว่าพอล่างเสร็จปุ๊บเรามาตูพอเป็นของเจ้าของกันเตรียมตัวอยู่กับพื้นแล้วมันจะแตกอันนี้ทำนั่น
กินอะไรกัน
กินไอศครีมรองท้อง
กินแล้วบ่ล่างนี่
ฮะ
กินไอศครีมรองท้อง
บ่มีหรอกว่ากินไอศกรีมรองท้องอะนะ
มื้อนี้กินประมาณ10แก้ว
<laughs> กินโลดลูกกินหลายๆกินหลายๆพี่สาวโคราชมาสั่งมาให้บักหลายเลย
ไม่อยากออกกล้องแม่มาก
นี่ยังบ่ทันได้บกเพราะอันบ่ทันได้บกเพราะครึ่งอยู่บ่แม่นติ
เหลือเป็นครึ่งค่ะ
ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอันเฮามีอันน่ะบ่แม่นบ่ลูกเฮามีไอ้อิหยังก่อที่มันแจกอะแหมกระติกน้ำน้อยๆน่ะแหม
จ้า
เอามาตักใส่ไปไว้กินก็ได้
หนูตักใส่หม้อไปแล้วค่ะ
เออเลิศ ไม่ต้องบอกยากนะคะเลิศมากเลย กินเลยค่ะตักไปเลยเอาตามความที่เจ้าของ ถนัด
ไปเบิ่งสาวแต่งหน้าพุ่นนะค่ะ
นั่นละกำลังสิขึ้นไปเบิ่งสาวแต่งหน้า
รีวิวการแต่งหน้าของสาวสอง
โอ้ เอ้า มะเขียวคือส่งแท้
สวัสดี
<laughs> สวัสดีค่ะ มะเขียวแท้
ไม่ได้เจียมค่ะ
อันดอกไม้คือสีเขียวแท้ค่ะไปได้แต่ไสมา
เขียวส้มโตบ่แม่ดอกไม้กับเขียวเด้
นางเอกหมอลำเพิ่นดิแม่
บ่
นางเอกหมอลำเพิ่นดิแม่
ฮะ
จะเห็นอันเสียเห็นอันหมอลำเก่าบ่ค่ะ
หมอลำเก่าตีนี่
โอละน้อยอย่างเดียวค่ะบ่ไม่เตยค่ะ
<laughs> เอา
แล้วก็มีแค่นั้นก็คือ
เอาจักบาทดู
โอ้ยบ่ได้ค่ะแม่แป๊บนึงนะคะน้อง
ฮะ
เรา
ลืมก่อนล่าง
เออลืมก่อนล
หมอลำ
อาจจะฟังโอละเนาะโอละเนาะจักบาทดู
โอ้ยแม่เอ้ยลืมก่อนลำค่ะ
เอาโอให้แน่โอซื่อๆก็ได้อะโอโอโอ
โอ้ยแม่เอ้ยลืมก่อนลำ
โอเทียบคีย์ดู
โอละเนาะ
โอ้ยแม่เอ้ย
หมอลำเออ
เทียบคีย์ดูเทียบคีย์ดู
อันจำบ่ค่อยได้ค่ะแม่เพราะอันบ่ได้ลำโดนแล้วค่ะแม่
หมอลำประยุกต์อะลองเนี่ย
งาม คือหญิงยุค 90
เอามางามแท้ เอามางามแท้บัดเนี่ย มางามดีแท
มัน บ่มีผู้ใด้สู้ได้ในความงาม
ฮ้วย
ขนาดหนูยังยอมแพ้อะ
ลองดูสิ
มาลองเบิ่งติกับสาวอุดร เนาะ
แม่แต่งหน้าเต็มที่ลูกเอ้ยขึ้นเวทีได้เสย10 นาทีเท่านั้นค่ะ
เอาข้อยยังแต่งหน้า5 นาทีตั่ว
แล้วเหตุผมแล้วเนี่ยแม่10 นาทีเนี่ย
บ่
จ้ะ
เฮาอั่นเฮารู้บล็อกหน้าเราแล้วเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดได้
ฮะ
จั่งใดเราก็เฮ็ดได้เดะเรารู้จักบล็อกหน้าเจ้าของพอแรงล่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
นางจนไม่กินเหล้า
เลิศ
หนูสวยไหมคะ
บ่
เอาแม่คือจิตแต่ว่าบ่หนูเกิดวันศุกร์ได้แม่หนูมันเด้
เอา เอาแม่เกิดวันจันทร์ไหม
เอาวันศุกร์เป็นปีมันได้แม่
เอาวันจันทร์แห่งมันก็วันศุกร์
วันศุกร์มันก็แม่
แม่นบ่เออมันก็มันซะนะ
เออยังจะไปบืนมันอยู่หั่นว่าติ
เออสิมาบืนมันคักโพด
เอาเค้กมาสิเป่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนกฮูกเขาจะใส่บา
เอา เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็น้องเต๋าสาวอุดรค่ะพี่น้องค่ะ นะคะเพิ่นก็แต่งแบบโทนเก่าๆพี่น้องค่ะหน้าเพราะว่าหน้าเพิ่นเก่า
สมัยตะกี้ค่ะ
หน้าเพิ่นเก่าเพิ่นเลยแต่งแบบเก่า
ยุค90
ยุค90ค่ะ ไปเปิดฟังนะคะเด้อเพลงสุกอันยุค90ค่ะ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ
ขอขมาสวัสดีค่ะ